พี่ขออนุญาตนิดนึง เฮ้ย
เข้ามาแล้วก็มาพบ แล้วก็สอบถามกันว่า มีผู้แจ้งไปที่ทางอำเภอ และอำเภอก็ออกไปจับ แล้วเบื้องต้นที่ ไปตรวจสอบนั้น เป็นกรณีที่มีการ สังสรรค์ดื่มสุรากันในแค่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน กันอยู่ประมาณ
อืม
สี่ห้าคน พอดื่มสุราได้ที่กันก็ท้าทายกัน
แล้วก็เล่น
เกี่ยวเล่นการพนันไฮโลซึ่งเอามากระดาษมาขีดๆกันแล้วมาเล่นกันที่แค่
เล็กน้อย
ใต้ต้นไม้
อ๋อ
ของกลางก็เงินไม่กี่สิบบาท
ครับ
นะครับแล้วก็พอดีอาจจะชาวบ้านที่อยู่ละแวกใกล้เคียง ได้ยินนกหู ก็โทรมาแจ้ง รู้จัก
อ๋อ
เบอร์โทรศัพท์ที่ทางอำเภอก็เลยโทรมาแจ้งทางอำเภอ ทางปลัดอำเภอก็ออกไปทำการจับกุม
อืม
โดย ได้ร่วมกับ หน่วยทหารที่รับผิดชอบในพื้นที่ไปทำการจับกุมผู้ต้องหาสามคน
ครับ แต่กรณีนี้นี่คงไม่มีการรับสวยหรือมีการรับสวยยังไง
ถ้าตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีครับแล้วก็ เป็นเรื่อง